สวัสดีพี่น้องคอฮานอยทุกคนทุกคน เป็นจังได๋มื้อนี้แม่ เฮดังๆ แม่ ฮานอยเข้าสี่นอยพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ มีแตกพร้อม มีแตกพร้อมตรงๆ พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มีวิ่งรูดได้สองเด้ง ติดสี่นอยพี่น้องเอ้ย ว่าจังได๋ เป็นท่าบ่ เป็นท่าบ่ ได้โชคได้ลาภแน่บ่ มื้อวันที่ 25 นี่ ได้แน่บ่น้อ เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดได้ก็ส่ง <coughs> นั่นมาให้เบิ่งแน่เด้อ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ได้ คอมเมนต์ให้เบิ่งแน่ พอให้ปู่ได้ดีใจ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ปู่แน่เด้อ ให้เบิ่ง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็มาเชียร์มาแชร์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เข้าดีแล้วฮานอย เป็นที่น่าติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เดินดีเดินดีฮานอยมื้อนี้ บ่เข้าสองขนาดคือหมู่มื้อวานก็ได้สองสามนอยอยู่ ได้สามอยู่ พอไปได้อยู่ มื้อนี้เข้าสี่เลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้าเฉพาะกิจได้แฮงจังคัก บาดแฮงเข้าคัก แฮงเข้าได้คัก เอา เข้ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาก็ได้ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ ของวันที่ 26 บาดนี้ เป็นจังได มาเบิ่งมาชมกันพี่น้อง มาชมกันใหม่ ยังหลายรายการอยู่บ่ทันได้ส่ง ลาวก็ส่งไปแล้ว อาจสิมีผู้เห็นอยู่เนาะ ยังอีกลาวรายวันยังอยู่หลายรายการอยู่ กำลังจัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ของฮานอย วันที่ 26 ต่อไปเป็นของวันที่ 26 เด้อ บ่หลายใหญ่ห่าง มาเบิ่ง มาเบิ่ง เข้ามาเชียร์มาแชร์กันเด้อ วันที่ 26 บาทนี่ เอ้า แมวก็ได้จักเป็นหยังดอก โตนตุ่มๆ ต่ำๆ ฮานอยเฉพาะกิจพี่น้อง มื้อนี้ได้สองเด้ง มื้อวันที่ 25 มื้ออื่นวันที่ 26 เด้อพี่น้องเด้อ ของมื้ออื่นเด้อนี่เด้อ จับคู่เลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ผู้ถ่าเบิ่งก็มีเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่เลย 37 37 01 01 01 05 05 05 1 2 3 4 5 6 05 05 07 07 07 45 45 45 67 67 วิ่ง 1 2 3 4 5 6 6 ตัวแล้วนะ 6 6 7 ก็วิ่ง วิ่ง 37 วิ่ง 37 วิ่ง 37 37 วิ่ง ขีดใต้ได้พี่น้องเด้อ ต้องเน้นได้ เน้น 37 รอง 67 คันตัวรองขีดเส้นเดียว เข้าใจเด้อ เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วให้เข้าใจ พิเศษบัดนี้ พิเศษ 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 จับคู่ จับคู่ 43 43 38 38 38 65 65 39 39 39 67 67 51 51 วิ่ง วิ่ง 43 วิ่ง 43 43 วิ่ง เน้น 43 รอง 39 รอง 39 ปกติ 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 06 06 01 01 โอ้ย คนละตัวละตัวนี้ว่า 06 เดี๋ยวไปเอา 01 ใส่ <laughs> เอา 89 89 ถืกอยู่ดอก งง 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 89 90 90 90 89 90 90 แล้วก็ 34 34 34 95 95 38 38 วิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะ วิ่ง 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 06 06 วิ่ง 06 เน้น 06 รอง 34 จัดตัวเน้นนั่นพี่น้องเอ้ย กับตัวรอง ไผสิวิ่งสิรูดหยังก็ได้ เบิ่งดีๆ เด้อ เบิ่งดีๆ เบิ่งคักๆ VIP P VIP จับคู่ 03 03 01 01 05 05 จักโตตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดคู่ 05 09 09 67 67 20 20 70 70 เอาลืมเขียนวิ่ง วิ่ง วิ่ง 03 03 วิ่ง 03 วิ่ง เน้น 03 รอง 67 063 091 77 7 58 58 คุณ เอาแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วเด้อ เป็นจังได๋ โชคหมานแน่บ่ ฮานอยแตกทะลุเลยมื้อนี้ สี่น้อย ได้ลุ้นเลย ทุกน้อยเลยเนาะ เอา ไผเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ กดติดตามให้แน่เด้อ เบิ่งโฆษณาให้แน่ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ ให้พอได้ยอดไลค์ยอดแชร์นำเพิ่นแน่ ช่องน้อยๆ บ่ทันแข็ง ช่องใหม่ๆ เอา เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้เข้ามาใหม่ ผู้เก่าก็กดแชร์ให้แน่ กดยกโป้ให้ได้หลาย ก็กดได้ทีเดียว สำหรับว่าเปิดเบิ่งคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งก็ได้ บ่ได้กดนั่นไปดอก อ้าว มื้อนี้วันที่ 25 ไปได้ดีเนาะ มื้ออื่น 26 เด้อพี่น้องเด้อ ของมื้อ 26 เด้อ มื้ออื่นเด้อ ของมื้ออื่น มื้อนี้ผ่านไปแล้วได้สี่น้อยอยู่ เข้าสี่น้อย มีแตกพร้อม เอา มื้ออื่นวันที่ 26 เมษา 66 เฉพาะกิจ มีผู้เข้าได้บ่ มีผู้เข้าได้ก็เข้ามาเด้อ เฉพาะกิจแตกสอง ทั้งบนทั้งล่างพุ้นเด้อมื้อนี้ เฉพาะกิจกะจับคู่กะ 37 01 05 07 45 67 วิ่ง 37 เน้น 37 รอง 67 พิเศษ จับคู่ 43 38 65 39 67 51 วิ่ง 3 วิ่ง 43 เน้น 43 รอง 39 ปกติ 06 01 89 90 34 95 38 วิ่ง 06 เน้น 06 รอง 34 VIP 03 01 05 09 67 20 70 วิ่ง 03 เน้น 03 รอง 67 อ้าว ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ผู้ใดเข้ามาติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อ กดกระดิ่งติดตามไว้ผู้เข้ามาใหม่ มื้อนี้ก็เฮงๆ ปังๆ กันอยู่ดอกตี้เนาะ ผู้ใดก็ได้ สิได้ <coughs> ค่าปลาทู ค่ากับข้าวกันอยู่นั่นล่ะเนาะ อ้าว มื้อนี้ก็โชคดีเด้อ มื้ออื่นเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เฮงๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคน ร่ำๆ รวยๆ เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ ผู้ใดผิดพลาดแล้วก็เอาใหม่ ไผผิดมื้อนี้วันที่ 25 มื้ออื่นเอาใหม่ วันที่ 26 ตั้งใจเอาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ตั้งใจเอาใหม่ แก้มือ แก้มือ ผู้ผิดพลาดดอก แต่ว่าของปู่บ่ผิดพลาดเด้ ปู่ฮานอยเข้าทุกโต แต่ว่าผู้เข้ามาเบิ่งนำปู่ผิดพลาด ไปเอาทางอื่นมา จัดทางอื่นอยู่ ก็เลยผิดพลาดเนาะ เอา เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่ มื้ออื่นรวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันเด้อ ทุกคู่ทุกคน มื้อนี้สวัสดี นอนหลับฝันดีเด้อ มื้ออื่นพบพ้อกันในคลิปใหม่